ส่งคลิปให้แวนด้วยได้ปะ
เออ เดี๋ยวไปเก็บเห็ดเห็ดแครงกัน
ปะ
ไปในสวน
ป้าคลิปที่เราส่งให้มันด้วย
เออ ไป เดี๋ยวไป
ไม่เอาไม่ได้อุปกรณ์อะไรไปเลย
ไม่เป็นไรเอามือใส่หอบมาก็ได้
ไม่อุปกรณ์ป้องกันตัว
ไม่ต้องไม่ต้องใช้
จากพวกยุง
<coughs> อันนี้อันนี้เป็นเป็นเล้าไก่นะ
กลัว กลัวไก่จิกว่ะ
ไอ้นั่นอ่ะไอ้นั่นที่ที่ให้ไก่มันขึ้นไปไข่
ไก่มันปีไก่มันฉลาดถึงขั้น
เออเห็นไหม เห็นไหมนู่นแมว
ขึ้นไปไข่ได้ ฮะ
แมวไปทำไมเนี่ยนะวะ
ไหน
นั่นน่ะ อ่ะ
อ๋อไอเหมียวมันชอบมันในนี้เลย
นี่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 ที่ที่เขาให้ไก่ขึ้นไปไข่ เห็นไหม นี่เป็นเล้าไก่อ่ะไป
ไอเหมียวมันชอบไปทำอะไรวะ
ไป
โอ้ คันหน้าดู
ไป มาแป๊บเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเสริมรองเท้าบูทใหญ่ดีกว่า
เอาถุงไปไม่ต้องละ มาแป๊บเดียวเอง อันนี้ยอดเขียงเอา
ฮะ
อันนี้ยอดเขียง
มันไม่ไปนะ
อืม อันนี้ต้นปาล์ม ฮะ อันนี้ ยอดผักหวาน เนี่ยเนี่ยผักหวาน นี่ต้นลองกอง <coughs> อืม นี่นี่ยอดเขียงยอดเขียง อ่ะเยอะแยะเลย นี่ตะไคร้ ไอ้นุ่นอ้อยอ้อยอ้อย นี่เราไปหาเห็ดเก็บ เดี๋ยวมาแกงเห็ดกัน ไหนวะ อ๋ออยู่ฝั่งนู้นต้นไม้นู่นน่ะ นี่นี่เห็ดนี่เห็ดนี่กินไม่ได้เห็ดเนี้ย มันก็มีเห็ดเห็ดนี้มันกินไม่ได้ โอ้ยุงเยอะแยะเลย <coughs> นี่ นี่ เจอแล้วเห็ดนี่นี่ นี่เห็นไหม เห็ด เห็ด